ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนการ install Anaconda นะครับสำหรับ Windows นะครับ ครับผม ขั้นแรกนะครับ เราก็ทำการ search ที่หน้า Google ครับ เป็นตัว Anaconda ครับ ดาวน์โหลด ครับ เข้าไปที่ลิงก์อันแรกครับ ครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ กดไปที่ปุ่มดาวน์โหลดครับ ก็จะเด้งมาตรงตัวไฟล์ exe ของ Anaconda สำหรับ install ของ Windows นะครับเลือกเป็นตัว 64 บิตครับ ครับ คือก็ดาวน์โหลดจนเสร็จนะครับ แต่อันนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ ก็เข้ามาที่จะได้เป็นไฟล์หน้าตาแบบนี้ครับ ตามเปิดไฟล์ก็คลิกขวาครับ run as admin นะครับ ครับ กด yes ครับ ครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ทำการ install ครับ กด next ครับ ครับ ตรงนี้ก็อ่านตัว license agreement นะครับ กด agree ครับ ครับ ตรง install นี้นะครับ เลือก type เป็น just me ครับ ครับ ตรงนี้เป็น path ของที่เราจะ install นะครับ ก็เลือกได้เลยว่าจะ install path ไหนนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับ advanced ตรงนี้นะครับ ต้องติ๊กตัว add Anaconda 3 to my Pi environment นะครับ ครับผมแล้วก็กด install ได้เลยครับ ก็รอ install นะครับ โอเค โอเคครับ เมื่อ install complete แล้วนะครับ ก็จะขึ้นปุ่มนี้ให้กดไปต่อได้นะครับ ครับ ตรงนี้นะครับ ก็เป็นตัว PyCharm ครับ เราสามารถลงเพิ่มนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้อง install เพิ่มก็ได้ครับ กด next ได้เลยครับ ครับ ตรงนี้เราก็ติ๊กออกได้นะครับ แล้วก็กด finish ได้เลยครับ ครับผม นี่ก็เรียบร้อยครับ เราก็จะได้ตัวโปรแกรมของ Anaconda มานะครับ ก็จะมีตัว Anaconda ครับ Navigator กับตัว Anaconda Prompt ครับ